วันนี้จะพาคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ามาเรียกน้ำย่อยครับพบกับ 3 ผู้ประกอบการชั้นนำนะครับซึ่งจะออกงานกับ Fast Auto Show Thailand ในปีนี้ครับทั้งโยรัชดา DDS Car Center แล้วก็ดาศรีนครินทร์ครับแต่ละรายนั้นอยู่ในธุรกิจแวดวงรถยนต์มือ 2 หรือรถยนต์ใช้แล้วมาอย่างยาวนานครับแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ ชวนเขามาคุยกันซะหน่อยแล้วก็เอารถไฮไลท์นะครับที่ต้องบอกว่าคัดกันมาเป็นอย่างดีแต่ละรายนั้นจะเอารถอะไรมานำเสนอกันบ้างไปติดตามรับชมกันครับ อยู่กับเฮียโยครับจากโยรัชดาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ของแท้ตัวจริง
ครับเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของรถยนต์ใหญ่ๆอย่างนี้รถแวนขนาดนี้เขาเรียกรถครอบครัวแล้วกัน
ครับ
ต้องเราเลยแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่า แม่ติดใหม่เลยก็แล้วกันใช้ว่าติดใหม่รถหลักเดือนนะครับ
วิ่งมากี่เดือน
โอ้คันนี้วิ่งหลักเดือนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารถ
นั่นน่ะสิ
เขาเรียกว่าน้องป้ายแดงก็แล้วกันแต่ผมจะบอกป้ายแดงเดี๋ยวจะหาว่าขี้คุยเอาไปว่าไปดูดีกว่าว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือเปล่า
แอบกระซิบบอกหน่อยอย่างนี้ส่วนต่างความคุ้มค่าต่างจากป้ายแดงประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 500,000 กว่าบาทครับ
รถหลักเดือนถูกตับ 500,000 เหรอ
ใช่ครับ
เอาผาดเนี่ยมันมีหลายเกรดหลายรุ่นย่อย
ครับ ใช่ครับ
มันมีข้อสังเกตอย่างเงี้ยรุ่นอะไรครับ
อันนี้จะเป็น Exclusive Lounge ตัวท็อปสุดของ Toyota นะครับไอ้ที่สำคัญเลยทำไมผมจึงพูดเสมอนะครับกับเพื่อนๆหรือคนที่ผมแวดวงที่รู้จักว่าวันนี้เอาผ่านที่ออกมาขายในตลาดเนี่ยซื้อรถศูนย์มันก็สบายใจกว่า
เดี๋ยวรถหลักเดือนแล้วนี่รถศูนย์เหรอ
รถศูนย์ครับรถศูนย์นะรถศูนย์ Toyota ครับคือที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบไฮบริดหรือระบบอะไรต่างๆในการรับประกันของทางศูนย์นะเขาดีกว่าจริง
สบายใจอยู่แล้วแต่ที่สำคัญมีศูนย์ทั่วประเทศ
ๆใช่ถูกต้องเพราะใช่ครับ
เนาะ มีข้อสังเกตไหมอย่างนั้นเนี้ยเรารู้ได้ไงว่าเป็น Exclusive แล้วมีโอกาสไหมที่จะเอารุ่นต่ำกว่านี้
ก็
มาทำมาแปลงให้เป็นรุ่นนี้
คือส่วนใหญ่จะไม่ทำเพราะว่าพอทำปุ๊บเนี่ยบางคันนะฮะคุณบอมแต่งไป1 ล้านบาท ก็เท่ากับว่าเราตัง1 ล้านบาทไปซื้อตัวที่เขาแต่งมาเลยดีกว่า
ได้รับประกันด้วยได้ของแท้เลย
ได้ทุกอย่าง ถูกต้องครับ
ผมไปเห็นกระตามาจริงๆไปดูที่เต็นท์โยรัชดามาเนี่ยจอดเรียงเป็นแถวผมก็งงสำหรับคนที่ชอบเอาผาดเวลไฟนะครับแล้วก็รถในกลุ่มรถยุโรปทั้งหลาย
รถยุโรปเรามีทุก segment เลยครับ
ปีนี้อย่างที่บอกนะครับเนื่องจากการรับประกันแล้วนะครับเพิ่มในเรื่องของเงื่อนไขที่เรียกว่าไมล์แท้ด้วย
ไม่แท้
ไปเช็คได้เลยนะครับมั่นใจว่าทีมงานมืออาชีพคัดรถมาได้เป็นอย่างดีนะครับยังไงก็ไปดูกันได้ที่งานนะครับ 2-6 กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนาครับไปที่บูธของโยรัชดานะครับ